เผ็ดค่ะทุกคนค่ะ ได้ใจขนาด ค่ะทุกคนค่ะ เผ็ดจริงๆ โอเคโอเค สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เลดี้พามากินตำกล้วยค่ะทุกคนค่ะ ตำกล้วยแบบวันนี้มีผักแกล้มกะมีผักชีด้วยค่ะทุกคนค่ะ ผักหอมป้อมอีเมียผ้าเอิญนี่แหละเนาะ นี่บักแตงค่ะทุกคนมีถั่วนะคะทุกคนค่ะ โอเคเลย แล้วก็มีใบมะกรูดทอดนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ เสือๆก็เลยดีเลย แต่แซ่บแห้ง ขออนุญาตต้องใส่ซ้อนค่ะทุกคนค่ะสดน้ำมันนำ วันนี้ แม่ค้าเรา ผ่านเราพอดีเลยก็ดีเห็นเรามาเห็นเราหลานผ่านหลานเราพอดี เราเมื่อบานตั้งหลาย เดือน เราเพิ่งกลับมา โอเคเลยค่ะแม่ค้าผู้นี้ตำแซ่บ ลองมากันเนาะ <laughs> หันได้ลองอยู่เลยดีสัน มาค่ะมากินค่ะ อืมทุกคน <coughs> ขออภัยค่ะ อืมเขาบอกว่า ผู้ใดกินตำกล้วยบ่ไอนี่ เป็นอันนั้นเด้ <laughs> อุ้ยแล้วดีไอละ อืม ไม่ถูกกุนทอดค่ะทุกคนค่ะ ก็ดีกินกับ ตำกล้วย ลองมันด้วยค่ะเพื่อมันบ่ทันได้เคยกิน ครับ มันมันเจอกัน หอมหอม อ่ะ มันไม่ง่าย ไม่เม็ดไม่เหมือนกัน นี่ก็ชอบหอม หอมซะก่อน ข้างน้องสิเสียใจ โทษค่ะ ให้รสดียังไง ชอบไอ้มะกรูดอ่ะ เอารสดีห้อยยังไง หอม แซ่บค่ะทุกคน อืมหาทิชชู่แล้ว ขี้มูกแตกขี้มูกแตกคนเอ๋ยเผ็ด ที่ว่าแห้ง เมื่อบานของซองเดี๋ยวแล้วอ่ะ เอา นี่เลยบักยม ขึ้นมาอะไรเดือนเหรอนี่ค่ะก็ดีปะ ไม่พักผ่อนแล้วปะ ถึงไม่ปวดหลังอีก ก็เสียพวกเรา ฝีมือเรา โอ้ย ขออภัยค่ะ ยังไออยู่ อืม อืม กินซะเลย แบบนี้ คนเลย อืม จมูกจากขี้มูกจานดี ขออนุญาตเดินนำไปนะคะ เผ็ดค่ะทุกคนค่ะ ได้ใจขนาด ค่ะทุกคนค่ะ เผ็ดจริงๆ โอ้ยคิมโอเค ค่ะทุกคนคะเรดี้ก็ฝากช่องนิดหน่อยของเรดี้นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะทุกคนคะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเรดี้ให้เรดี้ได้มีกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนคะ บ่ฮักเรดี้ก็สงสารเรดี้นะคะทุกคนคะ ค่ะฝากกดติดตามมาด้วยจ้าเด้อ ค่ะมื้อนี้อุ้ยเผ็ด เรดี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ